สวัสดีตอนเย็นท่านผู้ชมนะครับวันนี้ 4 ธันวาคม 2568 การเมืองก็ร้อนเหลือเกินนะฮะ โอ้โห แต่ว่าไม่อัปเดตราคาทองคำไม่ได้ ราคาทองคำไทยปิดราคาสุดท้ายไปเมื่อครู่นี้เอง นี่ครับ ราคาทองคำไทยปิดไปเมื่อตอน 4 โมง 57 นาทีราคาสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ปรับราคาขึ้นลงแกว่งตัวขึ้นลงถึง 14 ครั้งด้วยกันนะครับ ปิดไปบวก 150 บาท ทำราคาทองคำแท่งขายออก 63,650 บาท ทำราคาทองรูปพรรณขายออก 64,450 บาทด้วยกันนะครับ ถ้าดูทองคำแท่งเนี่ยคือเราเคยขึ้นไปแตะสูงสุด all time high ถึง 67,400 บาท ก็อีกสัก 3-4 พันนะ จะไปแตะเท่าเดิม แต่ว่าตอนนี้ยังแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ด้วย สาเหตุเป็นแบบนี้นะครับ ตลาดเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกับทองคำโลกนะครับอ่ะเอาแรกก่อน เงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อย ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ตลาดทองคำนะครับทองคำโลกจับจ้องไปที่โอกาสที่เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นเตรียมจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย CME Fed Watch นะครับประเมินโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยก็ไปแตะนู่นเลยครับ 89%แล้วนะครับตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนไม่ดีเลยครับ ติดลบ 30,000 กว่านะครับหลังจากนักวิเคราะห์คาดว่าตอนแรกจะเติบโตอยู่ที่ 40,000 กว่านะส่วนต่างกันหมื่นกว่าตำแหน่งดังนั้นเนี่ยไม่ work เลยครับ มันก็เป็นปัจจัยที่หลอมรวมแล้วกดดันให้เฟดมีแนวโน้มสูงว่าจะลดดอกเบี้ยในช่วงที่ 9 ที่ 10 ธันวาคมนี้ต้นสัปดาห์หน้า ทองคำจึงพุ่งแบบนี้นั่นเองนะครับ คืนนี้จับจ้องดูตลาดหุ้นสหรัฐและก็ทองคำสหรัฐครับ ลืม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 ลงดอยกันยัง